ค่ายเขาชนไก่เปิด Open House Check In เขาชน ให้ผู้ปกครองเข้าเยี่ยมชมการฝึกของนักศึกษาวิชาทหารทุกครอบครัวต่างบอกว่าภูมิใจและดีใจ ที่เห็นลูกได้ผ่านการฝึกแล้วมีระเบียบวินัยมากขึ้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนโดยศูนย์การนักศึกษาวิชาทหารเปิดค่ายฝึกนักศึกษาวิชาทหารเขาชนไก่ ให้ผู้ปกครองได้เช็คอินเยี่ยมลูก ชมการฝึกสร้างความมั่นใจในการฝึกภาคสนามอย่างปลอดภัยและสร้างสรรค์ ให้พ่อแม่ผู้ปกครองของวิชาทหารที่เข้ารับการฝึกภาคสนามประจำปีการศึกษา 2567 ได้เข้าชมการฝึกของบุตรหลาน ชมการจัดแสดงสิ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการฝึก พร้อมสาธิตการปฏิบัติตามมาตรการ ด้านความปลอดภัย 5 ประการ และเยี่ยมชมสิ่งอำนวยความสะดวกภายในค่าย เพื่อยืนยันในหลักความปลอดภัย และการฝึกเชิงสร้างสรรค์ โดยมีพลโททวีภูล ริมสาคร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน และพลตรีนิธิรัตนวัฒนะ ผู้บัญชาการศูนย์การนักศึกษาวิชาทหาร ร่วมต้อนรับคณะผู้ปกครอง Open House Check In เขาชนไก่ เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้พ่อแม่ผู้ปกครองได้เข้าไปเยี่ยมชม การฝึกภาคสนามของบุตรหลานณค่ายฝึกนักศึกษาวิชาทหารเขาชนไก่อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี รวมทั้งรับฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับมาตรการความปลอดภัยในด้านต่างๆ เพื่อให้คลายความวิตกกังวลและสร้างความมั่นใจ ในเรื่องของการฝึกอย่างสร้างสรรค์ สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริง โดยในปีนี้มีผู้ปกครองจำนวนกว่า 300 คนประกอบด้วย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ซึ่งได้เดินทางมาให้กำลังใจบุตรหลาน โดยแยกเป็นคณะไปชมการฝึกตามชั้นปีและผลัดฝึกของเด็กๆ การฝึกภาคสนามที่เปิดให้เข้าชมในครั้งนี้ เป็นการฝึกของนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 2 และชั้นปีที่ 3 ซึ่งทำการฝึกในสถานีต่างๆ ดังนี้ ชั้นปีที่ 2 สถานีทดสอบกำลังใจกระโดดหอสูง 34 ฟุตของนักศึกษา ซึ่งเมื่อครอบครัวได้เยี่ยมชมแล้วได้มีแม่ของนักศึกษาได้ขอเข้าร่วมการกระโดดหอสูง 34 ฟุตในครั้งนี้ด้วยจำนวน 4 ท่าน ทางครูฝึกได้ยินยอม เมื่อโดดลงมาแล้วทางพลโททวีภูลริมสาคร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ได้มอบปีกแก่แม่ผู้กล้าทั้ง 4 ท่านในครั้งนี้ด้วย และแม่ทั้ง 4 ได้บอกกับสื่อมวลชนว่า รู้สึกดีใจทั้งๆที่ไม่เคยกระโดดมาก่อนในชีวิตและเมื่อโดดแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆ จากนั้นได้เดินทางไปยังสถานียุทธวิธีฝึกรูปขบวนหมู่ปืนเล็กการเคลื่อนที่ในสนามรบ การพราง การซ่อนพราง และป้อมสนาม ซึ่งเป็นสถานีที่น้องๆ จะได้พิสูจน์ความกล้า ได้เอาชนะความกลัวในใจ ได้ฝึกความเป็นผู้นำและฝึกการทำงานเป็นทีมชั้นปีที่ 3ซึ่งนักศึกษาวิชาทหารต้องถือปืนลอดลวดหนามไป แล้วทุกคนจะพรางใบหน้า โดยครูฝึกได้เปิดโอกาสให้ทางครอบครัวค้นหาบุตรหลานของตนเองว่าจะสามารถจำบุตรหลานของตนเองได้หรือไม่ เนื่องจากการพรางใบหน้าแล้ว ซึ่งตามร่างกายยังเปื้อนไปด้วยฝุ่นจากการฝึกในครั้งนี้ ซึ่งหลายครอบครัวสามารถค้นหาจำบุตรหลานของตนเองได้ แล้วปรีเข้าไปกอดด้วยความดีใจ บางรายถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ บอกกับสื่อมวลชนว่ารู้สึกภูมิใจมากที่ลูกเป็นชายชาตรีที่แท้จริง สามารถช่วยชาติได้ในอนาคต ส่วนเรื่องการกินอยู่หลับนอนก็ดีมากๆด้วย ต่อจากนั้นเดินทางต่อไปยังสถานีศึกษาศาสตร์พระราชาโคกหนองนาเขาชนไก่ สถานีโดยฝึกการช่วยฟื้นคืนชีพ CPR การใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจ และการปฐมพยาบาลเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นทางเดินหายใจ และสถานีเคมีชีวรังสีนิวเคลียร์ ซึ่งเมื่อผ่านการฝึกจากสถานีเหล่านี้ น้องๆนักศึกษาจะสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในชีวิตประจำวัน และมีความมั่นใจที่จะช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อประสบเหตุได้ ทั้งนี้หลังเยี่ยมชมการฝึกผู้ปกครองจะได้ร่วมกันรับประทานอาหารกลางวัน และทำกิจกรรมกับบุตรหลานที่แต่ละท่านมาเยี่ยมให้กำลังใจ การฝึกภาคสนาม นักศึกษาวิชาทหารประจำปีการศึกษา 2567 ซึ่งมีชั้นปีที่ 2 และ 3 จากส่วนกลางและปีที่ 4 5 จากทั่วประเทศ เข้ารับการฝึกณค่ายฝึกนักศึกษาวิชาทหารเขาชนไก่มากกว่า 68,415 คน และทางพลโททวีภูลริมสาคร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนพร้อมด้วยพลตรีนิธิรัตนวันธนะ ผู้บัญชาการศูนย์การนักศึกษาวิชาทหารพร้อมคณะอาจารย์ของแต่ละสถาบันการศึกษา และครูฝึกได้ร่วมทำการปิดการฝึกภาคสนามนักศึกษาวิชาทหาร ประจำปีการศึกษา 2567 ในครั้งนี้
ดินแดนนะพลโททวีพูลริม
ทั้งหมด ตามระเบียบครับ ยกอกฮึบ ผมนักศึกษาวิชา มีจำนวนทั้งหมด2 กองพันครับเมื่อ ระเบียบพัก
เรียน
วิหารกล่าวตามข้าพเจ้า ต่อหน้า พระบรมราชานุสาวรีย์ เกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อหน้า ดวงวิญญาณ วีรชนทุ่งลาดหญ้า ข้าพเจ้า วินัย และปฏิบัติตนตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ อย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้าพิทักษ์รักษาไว้ ด้วยชีวิต ข้าพเจ้า จะรู้รักสามัคคี ยกอกฮึบ ผมนักศึกษาวิชา
ศาสนา และพระมหากษัตริย์ รวมทั้งมีความ
ประโยชน์ของสังคม เป็นส่วนรวม
ครูฝึกน้องๆนักศึกษาวิชาทหาร ทุกท่าน สำหรับในวันนี้ ก็น่าจะเป็น วันสุดท้าย ของผลัดนี้ที่เข้ารับการฝึกภาคสนาม ในวันนี้ ในสิ่งที่ น้องๆนักศึกษาวิชาทหารทุกคนปฏิญาณ มาขอให้ทุกคนพึงระลึกและขอให้ยึดมั่น และปฏิบัติตามที่ได้ปฏิญาณมาเมื่อสักครู่ต่อหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสบการณ์ต่างๆที่น้องๆนักศึกษาวิชาทหารการออกกำลังกายเป็นประจำ